สวัสดีครับผมอยู่กับช่องเก่งพีซีกัเมผมบอ,อกไว้ก่อนว่าถ้าแมนยูเล่นไม่ดีขึ้นนะครับเกมนี้ผมจะย้ายผมไม่ได้ไม่ชอบแมนยูนะแต่ผมไม่เข้าใจระบบการ <laughs> เล่นของทีมนี้ครับมันทำให้ประตูอย่างผมได้ทําใจลาบากนะผมชอบทีมที่ไม่ต้องเก่งมากแต่ว่าต่อบอลสวยๆเล่นกันเอาหมันนะครับผมก็คงต้องย้ายนินะก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ทีมไหนก็รอรุ่นกันอีกครั้งหนึ่งกันนะครับนี่คือ ep ที่9ก็ครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับเราจะกลับไปเจอกับสโมสสอนเก่าของเรา m i d l e s bro m i d l e s bro นะ m i d l e s bro หรือว่า m i d l a n s bro กกก็็ได้้ครัับมเเเปนนนนลยี แมนยูกับทางด้านวินนัสโกรครับผมก็ต้องบอกว่าจุดช้ำน้ำใจมากคือเกมที่แล้วอ่ะมันไม่น่าจะนะกับแมนซิตี้มันน่าจะชนะนะครับเสียดายอีพีที่96มากต้องมาดูว่าเกมนี้กล้องจะจับมาที่ตัวเรารู้เปล่านะครับเขาให้ความสำคัญกับเราแค่ไหนทํางทั้งมันอย่างกับลูนารโดไหมค่าตัวค่าตัวอยา่างโรซูทขาเป็นเงินบริทขาเป็นเงินแมนยูอย่างกับลูนารโดสนามสวยมาก นี่คือสุดยอดแพทของทีมงานพีดังสุริยะนะครับก็เวอร์ชั่น8.1แล้วนะใครที่ตามพีดังก็ตามไปดาวน์โหลดกันด้วยนะครับโอ้โหลุฟทบอลสุดยอดฟินเหลือเกินมาเกมนี้แมนยูกับวิลเลสเปอร์เราจะออกไปช่วยทีมเต็มที่นะครับเพราะว่าเรามีความมั่นใจในการเลี้ยงของเราเราจะให้เพื่อนวิ่งขึ้นหน้าไปครับแต่จะไปบอกว่าให้เพื่อนวิ่งขึ้นหน้าอย่างนั้นทำยังไงนะเราจะจ่ายนะหลอกมานิ่งเราก็็เกอเขาหนายครับเราไปเอง โยกได้โยกได้โยกได้โยกโยกได้โยกโอ้จุดเล็บบินไงหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยไปยื่คนเข้าไปยื่คนเข้าสักดึกโอ้ยสลาตันงนี่มาบังเฉยครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยเดือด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 โอ้เมื่อกี้แบบว่าหลอกแบบคือมันสุดยอดแล้วนะครับมันไปได้ไงประตูคนนี้โอ้โหดูสกิลหลบไปเฉยๆเลยครับโอ้โหแล้วแบบนี้โอ้โหดูแตะหนีแล้วโอ้โหหลบด้วยอันนี้มันประตู โอ้หช่างกล้าครับผมโอ้โหไปหลบเขาอย่างนี้ครับเขาก็จะด่าหัวโอ้หลบได้ด้ะแล้วก็ดูสโลโมชั่นนะนี่ก็หลบนี่ครับโอ้โหดูแตหนีครับแหมหล่อเหลือเกินโอ้โหแค่นี้ก็ยังเอามาโม,โมได้นะแล้วดูแหวกมาครับบอลจังหวะจะยิงครับพิตัน้นโอ้โหพวงพวงเขามากยอดเยี่ยมครับยอดเยี่ยมขอบคุณจริงๆพี่ตัน้นพีิตั้นด้ะ เติมมากับคืนดีกว่าเพราะเราขึ้นมาลุยไกลเกินไปละโอ้โหเดียวงันเท่าครับใจเย็นต้องต้องต้องช่วยเอลิก่อนนี่ไม่นี้เพื่อนเลยเป็นตูตงใจกล้าเบิร์นวิ่งขึ้นไปครับชิปให้ชิปให้เดบิลไลวางแม่นแม่นเดบิลไลโอ้โหได้ลุ้นเหมือนกันหลังมีครับหลังมีเพื่อนโอเคเติมเกมต้องใจเย็นครับทำบอลชิงเร็วพลิกมาโอ้โหยิงเลยเลยโอ้โหตัดสินใจยิงเลยแม่อะไรจะขนาดนั้นครับเพื่อนผมเกินกลับมาดีกว่าเดปิหนา เข้าไปสิเข้าไปแย่งหน่อยแซ่แซ่หน่อยแซ่แซ่หน่อยเขามาแล้วเขามาแล้วโอ้โหไปยีดีมากมาที่อิบลาอิบราดึงดึงหลอกโอ้โหสวยงามจริงเลยครับพี่ยิงเลยโอ้โหจะตอกส้นหลอกหลอกไม่กระทั่งตัวเองโอ้ลูกพี่เราพระเจ้าเจอนี่โสรสจอนี่โรสของมิสโดนแย่งได้ดีมากโอ้เปิดกับหลังทำไมไม่เนี่ยไกลครับว่าวิสิกเราดีนะโกคนนี้จะลองงั้นข้าหัวคนนี้ดูจะได้ไหม,ไมเอาดีกว่ามิเสียบจะยิงเข้าไปไม่ได้กับหลังก่อน มียกหลอกนิดนึงโอเคดีมากหลังมีหลังมีครับค่อยๆไปเรื่อยๆนะจะเล่นประตูที่ตั้งใจเห็นครับเห็นแล้วเห็นแล้วให้ครับเห็นแล้วให้มานี่เพื่อนมานี่เพื่อนหนีหนีช่องเปิดช่องหลบโอ้โหโดนเสียบโดนเสียบไปแล้วโอ้ยโอ้ยมองไม่เห็นลูกบอลมองได้มองได้มองได้โอ้โหมองได้เดี๋ยวซวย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 มานี้ม่นี่โอเคโอเคแก้ไขแก้ไขโอ้โหจะดึงหลอกไม่ทันครับกลับคืนดีกว่าเสี่ยงไปมันเสี่ยงเกินไปครับกลับกลับกลับ โอ้โหวางออกมาแล้วอุยหุยหุยใจเย็นใจเย็นตามดรวเพื่อนหน่อยโอ้ยไม่หนอันตรายครับเกมนี้ออกไปออกไปนี้ต้องใจถึงนะฮะ <c oughs> มีคนถามว่าพี่พี่พเอาพี่กินตัวไหนมาดีด <c oughs Kaw average> ไม่ใช่ครับโมมากก็หาว่าว่าเราเล่นยาใช่ไหนมาแล้วดิปด้าไรที Authority ่ใช่ไหมไรที Fantasy ่มาแล้วโอ้โหเคทันเคทันเคทัน กิบสันจาปาย้อนกลับมาวางขึ้นมาแล้วไม่กล้าขึ้นไปพักอ,อกได้ย้อนหลังได้ไเพื่อนโอเคประตูที่ช่วยแมนอยู่ได้เยอะนะครับคนนี้ให้ตรงกลางเลยครับเน้นๆเ,เติมกเกมลุกเติมเกมลุกต้องช้าๆครับนี่สโมสรไล่บอลบอดีมากนะเป็นหัวสอนที่ถูช่องไปสิของผนี้ไม่ถูช่องดิผมฝึกนี้ผมก็วนวนหลอกแล้วครับผมก็วนหลอกอย่างนี้มามามาสี่ของโค้งโอ้โห โอ้โหถ้าขึ้นนำนี่หล่อเลยครับเมื่อกี้ขึ้นไปโอกาสได้ยิงด้วยครับึ้นครับมันอยู่แล่วบอลดีมากมาเติมกินช่วยเ้ากลางไปครับเราต้องเป็นหัวใจของทีมครับดูครับทั้งทีมเลยนะเบรส์โบจะเจาะไงวนะเนี่ยจะไฟเจาะด้วยครับเป็นประตูต้องสกิลต้องดีทางซ้ายมาแล้วสวยงามเปิดมาหมุกโอ้ยไม่นช่หมุกครับยิงสวยเลยโอ้โหมันมเบาไปครับโอ้ยไม่ถูกปาก อบอกไปครับเมืกก่อกี้โอ้โหน่าเสียดายครึ่งแรกสูงสูงอีกละคือเล่นบอลเพื่อสุขภาพหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหเจ็บใจเหลือเกินแม่ครองบอลถูก3เลยครับต้องเอาให้ได้เกมนี้เราต้องเป็นยูโรนะเป็นยนะีโรของทีมไม่ได้อัน่นี้ก็จะอำลลาสโม,มสอนล้ะไม่ใช่ไม่ใช่เป็นตำนานครับแต่ไม่ชอบแข่งกันเล่นแบบนี้ของแมนยูนะมาแล้วอิบราแทงดูช่องหน่อยมาเล่นกันสองคนดูนนูนูนูน,น,นยิงยิงยิงโอ้โหเขาเบียดได้ครับเฮ้ยเพื่อนเพื่อนทางนี้มีนะ แต่เย็นเพื่อนเอ๊จเย็นจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนทั้งหลังมีหลังมีโอเคย้อนกลับมาไปยี่ยีเย็นๆครับค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่นไปเรื่อยๆโอุย้ยจะโดนหนักได้นี่งานเขาบุบางยาวอีกแล้วตลอดตลอดนี่มานี่มานี่มาอยู่นี่โอเคคืนบัตรข้างหลบข้างไปได้ให้อีกข้างหน้าไหมโยกอันนี้เปิดช่องนี้เหรอใส่ด้วยสายโอ้โหโดนสกัดครับ โอ้โหเมื anyway, oh, ่อก right. ี้จะใส่ยิงแบบเต็มข้ออุ้ยขอโทษเลยครับแหมพาสกาดสำคัญเนี่ยโอ้โหดูจังหวะแตะหลบมานี่มีส่วนร่วมกับเกมตลอดเลยครับแต่ว่าโดนโดนสกัดได้เมื่อกี้เป็นลูกเต่มุมไหมดูดูดูเพื่อนกันหน่อยครับหมงได้ครับขอให้หมงได้แล้วกันจังหวะนี้หมงหนึ่งศูนย์โอ้โหสุดยอดครับจังหวะนี้โอ้โหบลินบลินใช่ไหมครับโอ้โหนดรี่บลินครับผมหมงให้แมนยูขึ้นนําไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับแมนยูมาได้ประตูจาก อิทธิพลของเราด้วยครับเราเตะบอลไปสกัดโดนกองหลังแล้วก็ทําให้วิการได้มองจากดาริบลินนะครับจังหวะน,นี้โอ้โหวิ่งมาโขกย,ยืนเซฟไว้สายตาครับเมายาหรือเปล่าครับโฝกฝั่งตรงข้ามจาังหวะเปิดสองคนมาต้าแล้ววิ่งมาสะบัดเล็กน้อยสยุดยอดครับเฉียบคมเหลือเกินโอ้ถึงกับกุมหัวเลยครับ <Le ak> จังหวะนี้ของแมนยูเปิดไซด์แมนมากับของกวนมาต้าจุดนัดพบพอดีครับโฟกัสตรงนี้แล้วสะบัดนิดเดียวโอ้โหวิ่งเซฟไว้สายตาครับอาร์ชตตี้ นี่นะครับฝั่งแมนยูมีประตูเหนียวแล้วก็กล้าบุกอย่างนี้ได้ฝ่ายตรงข้ามนิดมือโกได้จะย,ยืนอยู่เฉยๆครับตะคุบกบรอเลยครับนี่ตั้งท่าเอ้ยเจ้าขอได้เลยเอ้ยเอ้ยดีดูกมลมมุ่งมั่นทุ่มเทครับให้กับสโมสรแม้จะย้ายแล้วยังไม่ยอมฟิตร่างกายตลอดเวลาับ <c oughs> เล่าทุ่อนมาพอแล้วม,ม,ม,มันมาตะีโมไม่ได้ครับแมนยูชอบให้เขาบุกแล้วก็โดนตีเสมอนะต้องระวังด้วยขอสามแต้มครับเกมนี้เผื่ออาร์เซนอลจะล่วงนะแต้มอยู่ที่สามอยู่ เกมนี้พอบอกก็จะย้ายนี่เล่นดีขึ้นทันทีเกี่ยวอะไรกันไม่ได้ย้อนหลังได้ครับย้อนหลังได้อย่าอย่าอย่าบอไปดูต้องค่อยๆคลองบอลไปครับบายี่ย้อนหลังได้เพื่อนนี่ครัเล่นชิงไปเห็นผู้เล่นวางอีกแล้วเกลียดมากแบบนี้เกลียดกันวางว่ะบังได้บังได้ยังได้ไหมครับขึ้นกับขึ้นเดี๋ยวทีมโดนยิงไกลไม่เอาครับไล่บีไปก่อนดีมากบินบินบินดีทุ่มครับดีทุ่มโอเคมากโอ้โหเมื่อกี้ เรามีการ,ปรเปลี่ยนตัวด้วยส่งเอตติยังลงมาแทนอองต์นี่มาสเซียลนะครับสวยมากเสื้อผงเสืส้อผ้านะผมนะถือว่าโอเคเลยอะ่ะแมนยูจะบ,บุกหรือเปล่าครับออก็ดูเกมนี้พลิกมาอิบราปาดมาโอ้โหจ่ายอย่างนี้เก็บได้ไม่ถึงแล้วไอายล่ามาตรงกลางโอ้โหถอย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 ไม่กล้าก็ไม่กล้กาเสียเ่ยงเดปีน่าของมิดเดิลสโปรมาทางซ้ายจ่ายมาแล้วติดฟิชเชอร์ ฟีเจอร์ฟีเจอร์เอ้ยยืนให้ตรงกรอบโอ้เดี๋ยวโดนยิงไกลครับดูดีๆมาแล้วมาแล้วจะช่วยทีมได้ไหมโอ้โดนเสียบโอ้เปิดแล้วโดนเสียบฟาวถออลูพี่ไปได้ฟาวด้วยโอ้ยังได้ครับเชิดกันหน่อยแมนยูขยันนะของหน้าแมนยูเนี่ยอยู่ล้วันดีดีมากลูกส่งคืนไปถึงมาชตตี้เปิดยาวขึ้นมามงดีๆนะเพื่อนมงดีๆมงดีๆอย่าให้เข้ามาได้มาแล้วทางซ้ายทางซ้ายเล่นล็อกดีมากดีมากบุกไป จังหวะสวนกลับครับจังหวะสวนกลับจ่ายเสียโอ้โหไปดูบอลเลยมาแล้วเกมนรุนม,มากวิลเลียนวิเดียนวิเลียน,ด,ยนดาวนิง่งดาวนิ่งมาอย่าให้เขาตีเสมอครับเข้าไปครับอีกแล้วโอ้โหแมนยูเล่นอะไรบาดเสียวมากชิงตอขึ้นมาเดี๋ยวไปแทงอิบราอิบราไปก่อนซ้ายมีซายมีอิบราโอ้โหสวยงามยิงยิงยิง2-0โอ้โหชนเสาครับผมโอ้โหไอ้ที่ยังโอ้ไม่ได้2-0 โอ้เมนยูโอ้โหเกมนี้เสียไม่ได้ครับไม่ได้ก็อย่าเสียมาแล้วเข้ามาแล้วเข้าหน่อยเข้าหน่อยเพื่อนเข้าหน่อยเพื่อนดีเดี๋ยวหลังเดี๋ยวหลังมาเดี๋ยวหลังมาตัวเวลาอะไรครับตัวเวลาแล้วโอเคอยู่กับเราเลยครับตอนนี้ต้องต้องสามแต้มไว้ก่อนครับหนิมหนิมบางแม่นแม่นครับไปทางซ้ายครบแล้วนะครบแล้วดีมากโอเคสามแต้มสําคัญครับโอ้โ oh, ห oh, อยู่กับ man, you, มแมนยูมาแม่คงต้องถึงเวลาไปขออยู่กับสมโมสรใหญ่ๆดูบ้างเออไม่ใช่วันนี้แมนยูมันก็ใหญ่แล้ว โอเคครับเกมนี้ชน,นะไป1ประตูต่อศูนย์ครับจากการทำประตูชัยของดาริบินนะดาริบินบินใช่ไหมดานะริบินดาริบินะโอ้โหก็เนี่ยครับขนาดเบรเซโบยังทำได้หนึ่งประตูแนละ้วเดี๋ยวอาร์เซนอลชนะครับแต่ลิเวอร์พูลจะแพ้หรือโอ้โหลิเวอร์พูลก็ชนะนะแสดงว่าตอนนี้ก็อยู่ที่3เหมือนเดิมครับตามอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลอยู่คือประตูที่เสียบหลงตามอาร์เซนอลอยู่ถึง6แต้มนะครับแต่แข่งไปแค่18นัดเองนะครับ ตอนนี้เราจะมาลอง86แล้วนะวามเหนียวตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปเหาะามาลองย้ายสโมสรอนให้ดูในคลิปหน้านะครับซันเดอร์แลนด์เนี่ยผมจะไม่เล่นนะเดี๋ยวผมจะกดข้ามไปเลยดูว่าแมนยูจะจะชนะหรือเปล่านะครับขับเลนกิ้งแฮร์ริ่อัปเดตครับมีการอัปเดตด้วยนะทีนี้เราจะโอ้พอออกไปนี้ความเชื่อมั่นจากโค้ชก็ยังเชื่อใจเราอยู่นะเด r นี่่าจะขายทิ้งแ็แมนยูโอเคนะครับลับมาใหม่คิปหน้าก็คือเดี๋ยวจะ ไปวันที่1นึ่งแล้วครับเขาเรียกว่า1มกราคมนะครับมันจะเป็นช่วงของตลาดนาักเตะช่วงที่2งนั่นเองนะครับเพราะว่าวันนี้30มธันวาคมแล้วนะเดี๋ยวผมขอเซฟไว้ก่อนแล้วกันกลับมาเจอกันใหม่ในอ p ีที่98กับสําหรับการที่จะไปลองย้ายทีมดูสําหรับกินพิซซี่เกมเมอร์ว่าจะไปอยู่กับสมสรอนไหนนะครับก็ไม่ใช่ว่าไม่ชอบแมนูแต่ว่าก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ,บ้างแล้วกันนะครับผมว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ